โดยณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ลอยกระทงพร้อมกันนะครับเป็นเวลาสิบนาที
นี่พี่น้องด้านนี้ก็เป็นกระทงครับนี่ครับ
สำหรับใครนะครับที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมรับชมกระทงจากทีมต่างๆนะครับ
เป็นกระทงที่สวยงามครับ นี่ครับ ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับเพิ่นก็มาชมการลอยกระทงเนาะนี่ครับ
ได้นะตรงพระนอนได้เลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาต อ่านชื่อทีมแต่ละทีมนะครับ โดย
นี่ครับพี่น้อง
เบอร์หนึ่งนะครับ ได้แก่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
สวยสวยครับนี่ครับ
ทีมที่สองครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ ทีมที่สามครับ โรงเรียนวัดแค่ ทีมที่สี่มหาวิทยาลัยราชมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครั้บ
โอ สวยจริงๆครับ ตอนนี้
ทีมที่ห้าครับ มวลบุปผามาลี
ชาวต่างชาติเพิ่นก็มารอชมเนาะมารอชมการลอยกระทงนะครับพี่น้องนี่ครับ
มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ทีมที่หกมหาวิทยาลัยพนุชยการเศรษฐบุคคล
นี่ครับ
และทีมที่เจ็ดครับผมพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครับ
เป็นชาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ด้านพูนก็ชาวต่างชาติครับ
และตอนนี้นะครับก็กำลังจะถึงขั้นตอนในการลอยกระทงพร้อมกันนะครับเพื่อจับเวลาเป็นเวลาสิบนาที
ต่อไปก็เป็นลอยกระทงนะครั บ
เชิญชวนทุกคนนะครับที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้เข้ามารับชมความสวยงามไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการลงคะแนนด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ ในการช่วยกันโหวตว่ากระทงอันไหนเป็นกระทงที่ทุกท่านชื่นชอบนะครับ อ่าพร้อมแล้วหนึ่ง สองครับ นะครับค่อยๆนะครับหนึ่งสองสาม โอเคตอนนี้นะครับกับกระทงทั้งเจ็ดอันนะครับ
ว้าวโอ้โห
ก็ได้ลอยลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับ สวยเลยอ่ะ
โอ้โห
เห็นไหมเอียง
ว้าวพี่น้องครับ สวยงามมากครับ โอ้โห ทำเอาชาวต่างชาติยิ้มนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเชิญ
ว้าวนี่ครับ ก็ถ่ายรูปกันยกใหญ่นะพี่น้องครับ สวยสวยครับ นี่ครับ
การเนี่ยได้ลอย
ด้านนี้ก็คว้ารางวัลที่หนึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ อือหือครับ ว้าวนี่ครับ
เดี๋ยวเชิญผู้เข้าแข่งขันนะครับลง
เป็นกระทงที่สวยงามครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับ ลอยกระทง festival นะครับ ด้านนี้ก็เป็นบาวฝรั่งครับนี่ครับ ลอยกระทง festival ครับ ป๊าดวันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับด้านพูนก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ สวยสวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ
เขาบอกอะไรวะเขาบอกให้พูดเกี่ยว
ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับเต็มครับเพิ่นก็มาเที่ยวงานลอยกระทงอยู่ที่วัดโพเนาะพี่น้องนี่ครับ สุขสันต์วันลอยกระทงครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวที่วัดโพครับ มาเที่ยววันลอยกระทงลอยกระทง festival โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ที่เห็นนี่คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับด้านนี้ก็เป็นร้านขายน้ำครับนี่ครับ ว้าววันนี้ก็มาอย่างเยอะเนาะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับนี่ครับร้านขายหมูสะเต๊ะครับพี่น้องนี่ครับ ร้านนี้ก็ข้าวโพดคลุกมะพร้าวลูกครับนี่ครับ ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติเนาะนี่ครับเพิ่นก็มาซื้อ ปอเปี๊ยะทอด นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านน้ำแตงโมครับด้านนี้นี่ครับ ว้าวนี่ครับพี่น้อง เยอะจริงๆครับวันนี้นี่ครับ สุขใจสุขใจเนาะครับ ด้านนี้ก็เป็น พวกกำไลครับ ด้านนี้เป็นด้านในนะครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับตรงนี้เป็นกระทงครับนี่ครับ ว้าวเป็นกระทงวัดโพนะครับนี่ครับด้านนี้ชาวต่างชาติเพิ่นก็มาทำกระทงครับนี่ครับ นี่ครับกระทงวัดโพ นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็สอนการทำกระทงเนาะนี่ครับ ลอยกระทงวัดพระเชตุพน วิมลมังคลารามนะครับนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ สอนการทำกระทงครับเป็นชาวต่างชาติครับ อ๋อเพิ่นกับพับดอกบัวครับนี่ครับ ก็พับดอกบัวนะครับนี่ครับ เป็นสาวจีนครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเนาะนี่ครับก็สอนให้ชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ ว้าว ด้านนี้ก็เป็นกระทงนะครับสวยสวย ตอนนี้ก็ถ่ายย้อนแสงครับนี่ครับ กระทงวัดโพนะครับ ด้านพื้นก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับนี่ครับพี่น้อง สาธุสาธุครับด้านเทิงก็มีพระครับ ปางมารวิชัยครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยอยู่บนบุษบกนะครับนี่ครับ สาธุสาธุครับ สุขใจสุขใจครับพี่น้องได้มาเที่ยวชมวันลอยกระทงอยู่ที่วัดโพครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับด้านนี้ก็เป็นม่องลอยกระทงครับ นี่ครับ สาธุสาธุครับ ก็เป็นดอกบัวนะครับนี่ครับเป็นดอกบัวเนาะ นี่ครับ เป็นดอกบัวเป็นกระทง เป็นอ่างน้ำครับนี่ครับ ว้าว นี่ครับ <laughs> เป็นคุณแม่เนาะสาธุสาธุ <laughs> นี่ด้านนี้ก็แต่งชุดไทยครับสวยสวยนี่ครับ นี่ครับ หลังจากทำกระทงเสร็จแล้วก็มาลอยเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นม่องลอยครับเป็นบ่าวฝรั่งเพิ่นกับมาลอยกระทงครับ นี่ครับพี่น้อง สาธุสาธุครับ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อครับมาลอยกระทงอยู่ที่วัดโพนะครับเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับพี่น้อง สาธุสาธุครับ นี่ครับเป็นสาวฝรั่งเนาะ ตอนนี้คนก็เริ่มมาครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ห้าสิบนาทีครับเกือบบ่ายสองเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นไป เที่ยวชมไปกราบไหว้ขอพรจากพระนอนครับหรือว่าพระพุทธไสยาสน์ครับ แต่วันนี้บรัฐก็ไม่ขอขึ้นไปนะครับวันนี้ก็เพียงแค่ พาพี่น้องมาเที่ยวชมภาพบรรยากาศครับนี่ครับด้านนี้ก็ชุดไทยครับ โอ้โหนี่ครับแต่งชุดไทยครับว้าวนี่ครับพี่น้องก็คิดว่าเป็นคนไทยเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับด้านนี้ นี่ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ ฟังเสียงเว้าแล้วเป็นชาวต่างชาตินะครับ ด้านพุ้นก็กำลังเข้ามาครับ วันนี้เยอะมากครับวันนี้ มาเที่ยววันลอยกระทงแล้วก็ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรเที่ยวชมพระนอนครับพี่น้องครับ เต็มครับด้านทางเข้านี่ครับนี่ครับ สุดยอดเนาะนี่ครับโอ้โห ที่เห็นนี้คือชาวต่างชาตินะครับ ด้านปุ้นก็แต่งชุดไทยแต่ก็คิดว่าเป็นสาวไทยเนาะสวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ลอยกระทง festival ครับ วันเพ็ญเดือนสิบสองเนาะน้ำก็นองเต็มตลิ่งนะครับ เห่าทั้งสองก็มาลอยกระทงครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับด้านนี้ก็ชุดไทยครับโอ้โหสุขใจสุขใจครับ มาแล้วเพิ่นก็มาขอพรครับมาจุดธูปเทียนครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับวันนี้นี่ครับ วันนี้ก็เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเนาะ วันพระนะครับ นี่ครับพี่น้องเลยนะครับ เต็มครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ โอ้โห นี่ครับสุดคึกคักนี่ครับพี่น้อง แล้วนี้ก็แต่งชุดไทยอย่างเท่อย่างเท่ครับนี่ครับ โอ้โห ด้านในคนเต็มครับด้านในครับคลิปนี้ก็ไม่ขอขึ้นไปนะครับทุกคนคลิปนี้ก็เพียงแค่พามาชมภาพบรรยากาศนะครับ นี่ครับด้านใต้ต้นม่วงก็เต็มครับ นะครับแต่วันนี้ก็ไม่เปิดเพลงลอยกระทงเนาะ หรือว่ายังไม่เปิดบ่ครับนี่ครับ เป็นนักท่องเที่ยวครับนี่ครับ สวยสวย ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติก็กำลังมา ทำกระทงจากดอกบัว นี่พี่น้องเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับ ด้านนี้ก็กำลังเข้ามาครับ เป็นซุ้มประตูก็สวยงามเนาะนี่ครับนี่ครับ <laughs> โอ้โห วันนี้ชาวต่างชาติเยอะจริงๆวันนี้นะครับ มาแล้วก็มาถ่ายรูปกับกระทงครับ ว้าว ด้านนี้ก็ เป็นชาวต่างชาตินะครับ ตอนนี้เมืองไทย ทุกพื้นที่เนาะ ทุกจังหวัดทุกหมู่บ้านนะครับก็มีงานลอยกระทงนะครับ ในกรุงเทพมหานครก็จัดเต็มครับ บ่าวดัดก็ไม่รู้ว่าจะไปจุดไหนนะครับทั้งไอคอนสยามวัดโพวัดอรุณวัดระฆัง วัดประยูร วัดกัลยานะครับ ก็มีทุกที่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบจุดนะครับวันนี้นี่ครับ โอ้โห สุขใจสุขใจนี่ครับพี่น้อง แต่เสียดายเนาะเสียดายที่ไม่เปิดเพลงนะครับถ้าเปิดเพลงลอยกระทงนี้จะเข้าบรรยากาศมากครับ ก็งงเนาะทำไมวัดนี้ไม่เปิดเพลงลอยกระทงนะครับเปิดแบบคอๆนะครับ โอ้โห โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับคลิปนี้กับเพลงแค่พาพี่น้องมาชมภาพบรรยากาศนะครับ ถ้าเพื่อบางคืนนี้เนาะก็ขอเชิญเด้อ มาลอยกระทงอยู่ที่วัดโพครับ ก็คือพาครอบครัวพาแฟนมาเนาะ ถ้าใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ขอเชิญจุดนั้นนะครับ นี่ครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เป็นร้านขายน้ำส้มขายเกี๊ยวน้ำลำไยครับ ด้านนี้ก็แต่งชุดไทยครับเป็นสาวไทยหรือสาวต่างชาติเนาะสวยสวย ชุดไทยใครใส่ก็สวยใส่แล้วก็ดูไม่ออกนะครับว่าผู้เลิกคือสาวไทย คนไหนคือสาวต่างชาตินะครับ นี่ครับพี่น้องด้านนี้ครับ ด้านนี้เป็นพระเจดีย์นะครับด้านนี้ ตอนนี้เป็นพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลครับ นี่ครับตอนนี้ก็แต่งชุดไทยครับสวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ
Bye teacher. Yeah,
โอ้โห ช่างสวยงามเหลือเกินครับน่ามาหาถ่ายรูปมากครับพี่น้องครับ พระมหาเจดีย์สี่รัชกาลก็สร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับ นี่ครับ โอ้โหสับเพิงสับเพิงครับพี่น้องครับ นี่ครับงามเด้ครับ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่ทำมารับส้มครับ ถ้าเพิ่อชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฟอลไลค์ฟอแซ่เด้อ เพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปครับนี่ครับสวยสวย นี่ <laughs> อ๋อเป็นเบา ขอบคุณ เป็นเบาคำว่าอาริกาโตะแสดงว่าญี่ปุ่นแน่นอนครับอาริกาโตะแปลว่าขอบคุณครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเข้ามา จบคลิปอยู่ที่ตรงนี้เนาะนี่ครับ นี่ครับ วันนี้เต็มเต็มวันนี้ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆครับพี่น้อง โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้ บ๊ายบายสุขสันต์วันลอยกระทงนะครับทุกคน นี่ครับ